สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ มาดู รวมหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆเนาะถ้านิเคอิตอนเช้าไม่ทันก็เริ่มจีนช่วงเช้านะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ต้องมาสายหน่อยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่ 23 กันก่อนเนาะวันที่ 23 นะคะ ผลหวยหุ้น นิเคอิช่วงเช้านะคะ 68 นะคะเพื่อนๆ 68 เราไม่เข้าเนาะ 55 เราก็ไม่ อ๋อ 55 เข้านะคะเพื่อนๆ เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะ ต้อมชอบเลขเบิ้ล 55 เน้นให้ด้วยเนาะ ก็เข้านะคะ นิเคอิช่วงเช้าเนาะ วันนี้ช่วงเช้าน่าจะไม่ทันแล้วนะคะ 9 โมงเนาะ ช่วงบ่าย 8 9 นะคะ ท่านไหนที่วิ่งเลข 9 ก็จะเข้า 8 9 นะคะ 2 4 เพื่อนๆรูดเลข 2 ก็จะเข้า 2 4 นะคะ จีนช่วงเช้าค่ะ 50 เข้าตัวกลับนะคะ 21 เข้าตรงๆ เลขที่ต้อมเน้นให้ด้วยเนาะ ช่วงบ่ายค่ะ 8 3 ไม่เข้า 5 4 นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ ห้างเสงช่วงเช้าค่ะ 8 5 ไม่เข้า 09 นะคะ เข้าเป็นตัวกลับตัวที่ต้องเน้นนะคะ ห้างเสงช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆ 07 07 ไม่เข้านะคะ 31 เลขในตารางมีนะคะเพื่อนเลข 3 กับเลข 1 แต่ว่าต้องไม่ได้เจาะมาให้นะคะเพื่อนต้องชอบเลขเบิ้ลเนาะ เจาะเลขเบิ้ลแทนนะคะ ไม่เข้าเนาะ 31 เพื่อนๆคะเกาหลีค่ะ 20 เข้าตรงๆนะคะ 91 เนาะ เข้าตรงๆ สิงคโปร์ค่ะ 6 2 นะคะ เข้าเป็นตัวกลับ เป็นตัวที่ต้องเน้นด้วยนะคะ แล้วก็ 42 เพื่อนๆคะ 42 ไม่เข้า ไต้หวันค่ะ 71 ไม่เข้านะคะ 61 นะคะเพื่อนๆ ไม่เข้าเนาะ เลข 1 มีนะคะ เลข 6 มีเนาะ แต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะ เสียดายนะคะแบบนี้เนาะ อินเดียค่ะ 08 08 ไม่เข้านะคะ 68 ก็หลุดนะคะเพื่อนๆ อียิปต์ค่ะ 72 ท่านไหนที่รูดเลข 2 นะคะ ก็เข้าเนาะ เข้า72ด้วยนะคะเพื่อนเข้า42ด้วยเนาะ เข้า42ด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะ แต่ตัวเจาะไม่มีนะคะไม่มี72ไม่มี42แล้วก็48นะคะไม่เข้าเนาะรัสเซียค่ะ87ไม่เข้านะคะเพื่อน22ท่านไหนที่รูดนะคะเลข2ก็จะเข้า22เนาะเยอรมันนะคะเพื่อนๆ639เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ93เนาะ94นะคะเพื่อนท่านไหนที่วิ่งเลข9ก็จะเข้า94ด้วยเนาะวิ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะอังกฤษค่ะเพื่อนๆ06อันนี้เข้าตรงๆนะคะ06เข้าตรงๆ95เข้าตรงๆตัวที่ต้องเน้นด้วยค่ะเพื่อนๆเข้าตรงๆนะคะมาดูหุ้นไทยตอนค่ะเพื่อนๆ08 08ไม่เข้านะคะ15นะคะเพื่อนๆ15เข้าตรงๆเลขที่ต้อมชอบเนาะ ใครที่ตามหุ้นเมื่อวานนะคะปังสุดๆนะคะเลขที่ต้อมเจาะให้ เน้นให้นะคะ90 95 2655นะคะเพื่อน21นะคะเข้านะคะ ตัวที่ต้อมเจาะให้มีตัวเดียวนะคะที่ไม่เข้าก็คือ03นอกนั้นเข้าหมดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะใครที่ตามปังสุดๆไปเลยนะคะ เนาะท่านไหนที่วิ่ง9และรูด2ก็เข้าเยอะนะคะ ตัวเน้นแค่ตัวเดียวเนาะถ้าต้องไม่กัน55ต้องก็จะชอบ1331นะคะเพื่อนๆเนาะ1331ก็มานะคะ มาห้างเสียงช่วงบ่ายเนาะเสียดายค่ะแต่เราก็ถือว่าผลงานเป็นที่โอเคมากเลยนะคะเรามาต่อค่ะเพื่อนๆนะคะเลขกำลังวันรวมหวยหุ้นนะคะถ้าไม่ทานหุ้นช่วงเช้าต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะเลขในตารางนะคะมีเลข9เลข2 4 0 1 5 7นะคะหุ้นนะคะ ตัวเลขนะคะเป็นไปในแนวทางเดียวกับหุ้น ดาวโจนส์นะคะแล้วก็ดาวโจนส์ VIP เนาะ เลขจะคล้ายๆกันนะคะเลขเด่นจะเป็นเลข1กับเลข0กับเลข1นะคะเพื่อนๆเด่น0กับ1เนาะ เลข0จะมี01นะคะ02 04 09นะคะ เลข1ค่ะเพื่อนๆ11นะคะ12 14และ15นะคะที่จริงต้องชอบ00ด้วยนะคะชอบ0011แต่ว่า101ก็รักนะคะเลือกไม่ได้ค่ะเลยเลือกเลขเบิ้ลแค่11เนาะ มาดูตัวกันจะเป็นเลข4นะคะ กันเลข4ท่านไหนชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะวันก่อนนั้นต้อมไลฟ์แล้วเสียงไม่ขึ้นนะคะ ภาพเสียงชัดเจนรบกวนพิมพ์มาบอกต้อมด้วยเนาะ นะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะอันนี้ตัวกันก็คือเลข4จะมี40นะคะ42 47นะคะแล้วตัวสุดท้ายก็คือ49ค่ะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะต้อมชอบ05ค่ะ29เลขข้างบนตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณต้อมพารวยทอมบอยนัตโตะนะคะสวัสดีนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ เนาะภาพเสียงชัดเจนดีนะคะ มาต่อนะคะ9229เนาะแล้วก็5775นะคะเลขข้างล่างตรงนี้ นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ9779นะคะตัวที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้ที่อยู่ในตารางเนาะยังมีนะคะ7117เนาะ มีตัวไหนอีกบ้างคะ2772นะคะ2552เนาะ ชัดเจนครับขอบคุณมากค่ะวันก่อนต้อมไลฟ์ไปนะคะไม่มีเสียงค่ะก็เลยต้องเช็คหน่อยนะคะ เนาะ อันนี้นะคะในตารางที่ต้อมไม่ได้เจาะให้นะคะมี5 5445อีกตัวหนึ่งเนาะ5445นะคะ ที่ไม่ได้เจาะชอบออกนะคะ เนาะถ้าใครที่ ดูแล้วเลขที่ต้อมให้นะคะไม่ชอบก็อย่างที่บอกนะคะ15 1551นี้มีแล้ว2772นะคะ เนาะ0770 4554แล้วก็2552นะคะต้อมจะเน้นให้5ชุดเหมือนเดิมนะคะอ๋อ6ชุดค่ะสำหรับรวมหวยหุ้นนะคะต้อมเน้นให้6ชุดเพราะว่ารวมทุกหุ้นนะคะเพื่อนๆเยอะนะคะ ตั้งแต่หุ้นนิเคอิน่าจะไม่ทันเนาะจะเป็นจีนช่วงเช้าไปเลยนะคะจนถึงหุ้นสามรัฐช่วงดึกเลยเนาะ นะคะต้องเน้น 0110 นะคะ 0440 11 นะคะอย่างที่บอกต้องชอบ 00 ด้วยนะคะ แล้วก็ 1551 ค่ะ 2442 1 2 3 4 5 6 แล้วนะคะ2992 นะคะ เนาะสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข0รูดเลข1นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ อย่างวันที่ 23 เมื่อวานเข้าตัวกลับก็มี 09 นะคะ 50 เนาะ 39 ค่ะ แล้วก็ 62 นะคะ เพื่อนนอกนั้นเข้าตรงๆหมดเลยนะคะ ดูที่ต้อมเขียนไว้จะเข้าตรงๆนะคะ เลขที่ต้อมเน้นด้วย วันนี้ขอให้เพื่อนๆของต้อมทุกท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เดี๋ยวต้อมมีไลฟ์ต่อนะคะ เป็น รวมหวยหุ้นเหมือนกัน แต่เป็นสูตรวัดดวงเนาะ แล้วก็เลขชุด 3 ตัวนะคะ ท่านไหนที่ชอบเล่น 3 ตัวบนเนาะเพื่อนๆคะ เมื่อวานเราแตกนะคะ ต้อมให้ที่ 693 เนาะ มาเยอรมันค่ะเพื่อนๆ 639 นะคะ เราก็เข้า 2 ตัวนะคะ เป็นตัวกลับด้วยเนาะ 39 นะคะ ท่านไหนที่รอกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามไว้เนาะ เดี๋ยวต้องมาไลฟ์ต่อนะคะ ยังไงต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย